มีใครในที่นี้บ้างไหมคะ อาจสงสัยว่าทำไมคนนั้นทำแบบนี้ ทำไมคนนี้ทำแบบนั้น แล้วเราก็สรุปว่าเขาทำแบบนั้นแบบนี้ เราตีความแล้วมอบความหมายที่เกิดขึ้นจากมุมมองและประสบการณ์ของเรา เมื่อโตขึ้นเราจะได้เรียนรู้ว่าบางสิ่งที่เรามองเห็น สิ่งที่เรามอง สิ่งที่เราเคยเชื่อก็ไม่ได้เป็นอย่างที่คิดเสมอไป ในรถไฟใต้ดินมีพ่อลูกคู่หนึ่งนั่งอยู่ สักพักลูกชายยืนขึ้นบนเบาะ ก่อนปีนป่ายไปมา ส่งเสียงดัง โดยคุณพ่อนั่งเฉยไม่ห้ามปรามอะไร คุณสังเกตเห็นและคิดว่าเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง รู้สึกไม่โอเค คุณพยายามส่งสายตาเตือนพ่อเด็กคนนั้นให้ห้ามปรามลูกน้อย แต่เขาก้มหน้า เด็กยังเล่นซนไม่หยุดจนผู้โดยสารทั้งโบกี้หันมอง คุณคิดว่าต้องทำอะไรสักอย่าง ต้องเตือนชายคนนี้ให้รู้จักมารยาทสักหน่อย คุณลุกไปสะกิดผู้ชายคนนั้น บอกว่าให้ช่วยดูแลลูกหน่อย ทันทีที่รู้ตัว ชายคนนั้นก็ก้มหัวขอโทษ พร้อมพาลูกชายมานั่งที่ คุณจึงได้ที จึงบอกว่าครั้งหน้าดูแลเด็กให้ดีๆหน่อยนะคะ มันรบกวนคนอื่น หัดมีมารยาทบ้าง ชายคนนั้นตอบว่า ขอโทษจริงๆครับ ผมคิดว่าลูกชายคงจะทำตัวไม่ถูกที่เสียแม่ไปเมื่อ สามสิบ นาทีที่แล้ว พอรู้สาเหตุที่แท้จริง คุณรู้ว่าเข้าใจผิดและตัดสินผู้ชายคนนั้นไปก่อนแล้ว และถ้าเจอเหตุการณ์เดียวกับเขา คุณอาจรับมือไม่ได้เช่นกันใช่ไหมคะ กลางมหาสมุทร เรือรบลำหนึ่งกำลังแล่นไปในทิศทางที่ไม่คุ้นเคย วันนี้หมอกลงจัดจนมองไม่เห็นทัศนียภาพเบื้องหน้า จู่ๆ กัปตันก็มองเห็นแสงไฟเล็กๆปรากฏขึ้น มีวัตถุบางอย่างอยู่ข้างหน้า เขาคิดว่าน่าจะเป็นเรือขนาดเล็ก หากไม่รีบเปลี่ยนทิศเดินเรือ ทั้งสองจะชนกันแน่ๆ วินาทีนั้นเอง เสียงวิทยุก็ดังขึ้น กัปตันรับสาย ปลายสายบอกว่า กรุณาช่วยเปลี่ยนทิศทางเดินเรือของคุณด้วยครับ ไม่งั้นเราจะชนกันแน่ๆ กัปตันตอบว่า คุณต่างหากที่ต้องเปลี่ยนเส้นทางเดินเรือ ไม่ครับ คุณนั่นแหละที่ต้องเปลี่ยนเส้นทาง ปลายสายตอบกลับทันที กัปตันรู้สึกโกรธจึงกรอกเสียงลงไปว่า ฉันคือผู้บังคับบัญชาการเรือ ปลายสายตอบว่า ผมคือพลทหาร งั้นนายต้องเปลี่ยนเส้นทางเดินเรือเดี๋ยวนี้ กัปตันตะคอกใส่ คุณนั่นแหละที่ต้องเปลี่ยนเส้นทางเดินเรือ ปลายสายตอบกลับ กัปตันหัวเสียมาก จึงตะคอกเสียงลงไปว่า ฉันคือเรือรบ ส่วนปลายสายตอบว่า ผมคือประภาคาร ทันใดนั้นโดยไม่ต้องเถียงกันอีก กัปตันก็สั่งให้ลูกเรือเปลี่ยนเส้นทางเดินเรือทันที จากตัวอย่างสองเรื่องนี้นะคะ จะเห็นว่า ในการดำเนินชีวิตของคนเรานั้น มักตัดสินสิ่งต่างๆก่อนเสมอ จากมุมมอง ค่านิยม และประสบการณ์ในอดีต สองเหตุการณ์ที่ยกตัวอย่างมานี้ ก็เพื่อชี้ให้เห็นว่า บางทีสิ่งที่เราเห็น คิดว่าเป็นอาจไม่เป็นอย่างที่เราคิดก็ได้ เมื่อเราตัดสินไปก่อนที่จะรู้ความจริง ก็อาจพลาดอะไรบางอย่างไป ในวันหนึ่ง เราอาจเจอเหตุการณ์เป็นร้อยอย่าง แต่เราใช้เวลาแวบเดียวตัดสินว่าคนอื่นดีหรือไม่ดี เหตุการณ์นั้นดีหรือไม่ดี ผลวิจัยทางวิทยาศาสตร์บอกว่า ในวันหนึ่ง ตาของเรามองเห็นมากกว่าหมื่นสิ่ง แต่สมองคัดกรองเพื่อมองเห็นจริงๆ แค่ สองพัน อย่าง หากพิจารณาทุกเรื่องจะใช้เวลานานมาก การตีความและตัดสินสิ่งต่างๆ อย่างรวดเร็ว ช่วยให้สมองไม่เหนื่อย และใช้ชีวิตประจำวันได้ง่ายขึ้น แต่สิ่งที่เห็นก็อาจไม่เป็นอย่างที่คิด อย่าเพิ่งตัดสินทุกเรื่องเร็วไป บางเรื่องขอให้ใช้เวลาศึกษา ทำความเข้าใจ ใช้สติ หรือดูท่าทีก่อน เรื่องที่เราคิดว่าใช่ ดี ถูกใจ จริงๆอาจไม่ดีก็ได้ เรื่องที่เราคิดว่าไม่ดี แย่ ทำไมต้องเกิดขึ้นกับเรา อาจมีสิ่งดีๆซ่อนอยู่ก็ได้ เพราะสิ่งที่เห็นไม่เป็นอย่างที่คิดเสมอไป เมื่อโตขึ้น เราจึงได้เรียนรู้ว่า บางสิ่งที่เรามองเห็น สิ่งที่เราเคยเชื่อ ก็ไม่ได้เป็นอย่างที่คิดเสมอไป นิคกี้ Powerful Mind ขอขอบคุณทุกท่านที่ได้กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และส่งกำลังใจให้แก่ นิคกี้ Powerful Mind Have a powerful mind สวัสดีค่ะ